สวัสดีปีใหม่ท่านชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ประจำเดือน มกราคม 2564 นะครับก็ถือว่าเป็นปี ใหม่นะฮะเป็นเดือนแรกดูซิว่าดาวที่โคจรบนท้องฟ้านั้นจะมีอิทธิพลต่อลัคนาเกิดของท่านอย่างไร อันนี้เป็นการดูดวงในภาพรวมนะครับ ก็จะเห็นว่าดาวประจำตัวท่านคือดาวพระพุธ จรอยู่ในราศีมังกรก็คือภพ มรณะนะครับ ดังนั้นก็ถ้าดาวประจำตัวไปตกในภพที่เป็นทุกสถานภพเนี่ย ก็น่าจะมีอุปสรรคแล้วแหละนะครับ ทีนี้มาดูอุปสรรคด้านอะไรน่า จะมีอุปสรรคเรื่องงานเพราะดาวพระพฤหัสจากภพกรรมะก็เข้ามารวมตัวอยู่ด้วยนะครับ ก็ ดาวพระเสาร์เพิ่งย้ายออกไป เมื่อไม่นานนี้เองนะครับ นี่ดาวพระพฤหัสเนี่ย ขยับมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วท่านก็อาจจะขลุกขลักเรื่องงานบ้างบางคนคิดลังเล อึดอัดงานเก่าเปลี่ยนงานใหม่ระวังจะตกงานนะในช่วงนี้นะครับก็ต้องคิดให้ดีนะครับ คนที่ทำงานเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนท่านอยู่เนี่ย ก็อาจจะโยกย้ายไปหรือไม่ก็อาจจะมองไม่เห็นผลงานท่านเท่าที่ควรนักนะครับ ความใกล้ชิดสนิทสนมอาจจะห่างไป หรือบางคนก็อาจจะมีความ ขัดแย้งหรือถูกรังแกจาก ผู้บังคับบัญชาระดับสูงหรือ เพื่อนร่วมงานที่อาวุโสนะครับก็ต้อง ระวังนิดหนึ่งนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่า เกณฑ์ของดวงดาวจะส่งผลอย่างนี้เราก็พยายาม เขาเรียกว่า ใส่ใจในรายละเอียดของงานแล้วก็ ระมัดระวังตัวในการทำงานอย่าทำอะไรแบบละหลวมก็แล้วกันนะครับ ในเดือนนี้ ดาวไปชุมนุมอยู่ในภพมรณะท่านหลายดวงดาวพระ พุธพระพฤหัส พระเสาร์พระอาทิตย์และเดี๋ยวพระศุกร์ตามมาอีกในช่วงสิ้นเดือนพอดีเลยนะครับดาวพระราหูก็ไปอยู่วินาศดังนั้นก็จะมีเพียงแต่ดาวพระอังคารนะ ที่มาอยู่ลาภะ ดาวพระอังคารก็เดินก็มาจากภพอริอีกแหละนะครับ ดังนั้นก็จะมองว่าหนึ่ง ท่าน ระวังตัวแล้วกัน อาจจะมีศัตรูเพิ่ม หรือ ในเมื่อท่านรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านพยายามพลิกนะฮะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมันพลิกได้ หนึ่งทำอะไรให้มันรอบคอบขึ้นหรือหาวิธีการ ที่จะทำให้ทุกคนหรือคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยนะอย่าเรียกว่าศัตรูเลยอะไรนะคือบางทีในที่ทำงานหรือเราไป แม้แต่ว่าเดินท้องถนนเนี่ยมันก็ยังมีคนที่ชอบขี้หน้าหรือไม่ชอบขี้หน้าในที่ทำงานเช่นเดียวกันคุณพยายามพลิกวิกฤต ให้เขาเนี่ยกลับมาชอบเราคือทำวิกฤตให้เป็นโอกาสเขาเรียกว่าทำศัตรูให้เป็นมิตรนะครับ ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสเช่นนั้นนะครับก็พยายามดูให้รอบคอบแต่ผมยังไม่สนับสนุนให้ท่านมีการเปลี่ยนแปลงงานหรือเปลี่ยนแปลงอาชีพมากนักนะครับ อาจจะทำให้ท่าน เหนื่อยกว่าเก่า นะครับในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีเมถุน ประกอบกับมันอาจจะมีความตึงเครียดคลุมเครือวิตกกังวลจากอิทธิพลของดวงดาวนี้นะฮะ เข้ามาในเนื้องานท่านในตัวท่านเองนะครับบางคนก็ รำคาญตัวเองนะฮะ อาจจะรำคาญใน อุปนิสัยที่ไม่ดีอ่ะบางคนอาจจะตื่นสายบางคนอาจจะไม่อาจจะรำคาญ ไอ้ความไม่สวยงามตัวเองอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิด อารมณ์อย่างนั้นไปดังนั้นเนี่ย ท่านพยายามปรับกายปรับใจนะครับ หลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีดาวพระอาทิตย์ ที่ จรเข้ามานะฮะ ยังมีพระอาทิตย์จรเข้ามาในภพมรณะอีก ก็ต้องระมัดระวังเพราะมันสาดแสงไม่ถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงที่ท่านจะทำอะไรจะ เก็บคะแนนตัวเองในที่ทำงานเนี่ยก็คือครึ่งเดือนแรกเท่านั้นนะครับครึ่งเดือนแรกที่ดาวพระอาทิตย์ยังมีอิทธิพลต่อลัคนาท่านประกอบกับดาวอังคาร ก็ยัง มีอิทธิพล อยู่ใน ภพลาภะอยู่นะครับ ดังนั้นครึ่งเดือนแรกท่านรีบทำอะไรรีบจัดการธุระของท่านอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะอืดๆยากลำบากมากขึ้นทำอะไรมีอุปสรรคแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปกลัวอะไรมันจะเหลือเกินนะครับมันจะไม่ราบรื่นเหมือนช่วงแรกๆนะครับคือชีวิตคนเรามันก็ เหมือนขับรถมีไฟเขียวบ้างไฟแดงบ้างนะครับอย่าไปเร่งตอนไฟแดง มันเร่งเครื่องไม่ได้ นะฮะไฟเขียวให้เร่งเครื่อง ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับที่อิทธิพลของดาวพระศุกร์ยังอยู่ดาวพระอาทิตย์ยัง เล็งไปถึงท่านถ้าดาวในดวงคุณภาพในคุณภาพดวงดาวในดวงกำเนิดของท่านดีก็จะส่งผลดี นะครับดาวที่เล็งเนี่ย แต่ถ้า ดวงกำเนิดของท่าน ดาวมาส่ง มันเป็นดาวที่ส่งผลร้ายหรือคุณภาพต่ำเนี่ยมันก็จะส่งผลไม่ดีนะครับ คือมันจะมีเกณฑ์มุมของมันนะว่า มุมเท่าไหร่ให้คุณมุมเท่าไหร่ให้โทษนะครับ เอาละครับในเดือนนี้ชาว ลัคนา ราศีเมถุน ก็ อะไรที่มันไม่ได้อย่างใจท่านจะตีโพยตีพายไปนะครับเพราะว่า ดาวมาทำมุมให้ท่านอึดอัด ดังนั้นท่านก็เขาเรียกว่าสงบจิตใจนะครับควบคุมอารมณ์ของท่านแล้วก็ ดำเนินการเขาเรียกว่า เก็บแต้มตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนครึ่งเดือนหลังอย่าบางทีพยายามแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้อาจจะอยู่ในช่วงของการสงบนิ่งแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราว่ากันใหม่นะครับเอาละครับขอให้ท่านโชคดีแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ